สวัสดีค่ะยายโอ๋มาอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายโอ๋ในเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้ยายโอ๋ในเด้อค่ะ มื้อนี้สิมาหมกปลาซิวเด้อจ้าเด้อได้ปลาซิวมา สิมาหมกปลาซิวสู่กินจ้ะนี่ปลาซิวจ้ะ ตัวน้อยๆตัวบ่ใหญ่ดอกจ้ะนี่ปลาซิวหมกปลาซิวใส่ใบตองนะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เครื่องปรุงเครื่องปรุงนี่บ่ตำเด้อจ้าเด้อ เครื่องปรุงนี่ ยายโอ๋บ่ตำจ้ะยายโอ๋หั่นหั่นบักพริก กับหัว ตะไคร้ใบบักกูด แล้วก็มีต้นหอมมีอ่า ผักอีตู่จ้ะ อันนี้ก็ผงนัว อันนี้ก็ปลาร้า อันนี้ก็เกลือจ้ะ เดี๋ยวยายโอ๋จะปรุงให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ปรุงแล้วก็สิหมกค่ะหมกใส่ใบตองจ้ะ หมกใส่ใบตองเด้อจังแซ่บพี่น้องเอ้ยหมก แซ่บๆกินข้าว นี่ก็ใส่ นี่แล้วจ้ะเด้อใส่พริกลงไปใส่หลายๆมันจังแซ่บพริกเนี่ย พริกลงไปก่อน ก็ใส่ผงนัวลงไปจ้า ใส่ผงนัวลงไปเด้อจ้าเด้อใส่ผงนัวลงไป แล้วก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อยใส่หลายมันสิเค็มจ้าเกลือไอโอดีน แล้วใส่ปลาร้าจักหน่อยจ้า ก็คน นี่แล้วก็ ใส่นี่ลงไปเลยจ้ะ กินผักหลายๆจังแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง แล้วก็คลุกให้เข้ากันจ้ะคลุกจั่งซี้ล่ะ หอมหอมปลาร้า แตะเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันนัวบ่ อืมนัวอยู่ ขาดปลาร้าน้อยนึงเอาปลาร้ามาใส่จักหน่อยกันเด้อพี่น้อง มันยังจืดอยู่เอาปลาร้าใส่จักหน่อยเนาะ มันจืดไปหน่อยนึงปลาร้าใส่เข้าไป เด้อจ้ะเด้อ ก็คนให้มันเข้ากันจ้ะ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็หมกใส่ใบตอง น้ำก็ตั้งไว้แล้วจ้ะเดือดแล้ว ทีนี้เราก็หมกใส่ใบตอง หมกใส่ใบตองเสียพี่น้อง มันจังหอม สิได้วางสามหมกดีละว่านี่เบิ่งทรง เอากับหมกใส่ใบตองสิล่ะพี่น้อง อืมใบตองกับใบน้อยๆต้นกล้วยก็หลายเด้อค่ะอยู่บ้านก็ได้หักหาใบตองใบน้อยๆ <laughs> ต้นกล้วยละหลายหลายอยู่ข้างบ้านบ่อึด แต่ใบตองคือได้ใบน้อยแต่บุเนี่ย โอ้ได้สามหมกพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ได้สามหมกพอดีจ้า พอดีกินแรง เดี๋ยวใบตองอีกกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนแรกเข้าใจว่าสิได้สองหมกเด้อ บ่แม่นตัวนี้มันได้สามหมกคุณตัวนี้ ได้อีกหมกหนึ่ง พอดีเลยสามหมก โควิดก็ซ่าแล้วได้ใส่บาตรแล้วเอาไปไปใส่บาตรหมกปลาซิวใส่บาตร อืม ขอเอาให้เบิดก่อน เสียดาย หาแนวกัดกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้สามหมกพอดีเลยนะ เอาไปนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นนึ่ง น้ำก็ตั้งไว้แล้วจ้ะ หม้อก็ตั้งไว้แล้วหม้อก็ตั้งน้ำเดือดแล้วควัน นี่นะ ใส่ที่เนี่ย อยากจะรอให้มันสุกส่วนตัวที่เนี่ย น้ำเดือดบุกๆเลยพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ ให้เด้อจ้าเด้อติดตามยายเด้อจ้าเด้อเพราะเป็นกำลังใจสวัสดีค่ะ